สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาร์มก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เซ็ตโชคทองครับเป็นเซตที่ขายดีแล้วก็ฮอตฮิตที่สุดตอนนี้เลยนะครับคือนั่นก็คือเซตนี้นั่นเองนะครับสำหรับคุณลูกค้าใหม่ที่รักของ HERBGOLD ทุกท่านครับฟังทางนี้ก่อนก่อนที่จะมีผิวใสเราต้องเริ่มเตรียมผิวกันก่อนครับโดยในเซตนี้นะครับเราจะไปดูพร้อมๆกันนี่นะครับในเซตนี้จะมีสินค้าด้วยกันทั้งหมดถึง สี่ ชิ้นเลยนะครับเป็นสบู่ขนาด ห้าสิบ กรัม หนึ่ง ก้อนนะครับเซรั่มอาหารผิว สิบห้ามิลลิลิตร หนึ่ง ขวดครีมบำรุงครับขนาด สิบห้า กรัม หนึ่ง กระปุก แล้วก็ครีมกันแดดหลอดนี้ครับขนาด ห้า กรัมอีก หนึ่ง หลอดทั้งหมดนี้ สี่ ชิ้นจะอยู่ในเซ็ตโชคทองนี้นะครับโดยที่เราจะเริ่มเตรียมผิวโดยการใช้สบู่ก้อนนี้ครับในการเตรียมผิวให้ครบ สาม วันก่อน ใช้สบู่ก้อนนี้ล้างหน้าเช้าแล้วก็ก่อนนอนครับให้ครบ สาม วัน โดยระหว่าง สาม วันนี้งดใช้ครีมบำรุงตัวเดิมที่ใช้อยู่ทุกชนิดเลยนะครับใช้แต่สบู่ก้อนนี้ในการเตรียมผิว หลังจากที่ครบ สาม วันเรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าสามารถเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ HERBGOLD ที่อยู่ในเซตนี้ได้เลยครับโดยที่กลางวันครับล้างหน้าเรียบร้อยแล้วลงเซรั่มครับตาม